สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MineBlock Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำฟาร์มทองที่มีระบบแยกไอเทมในตัวนะฮะ นอกจากเราจะได้ทองแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้ไม่น้อยเลยก็คือ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะฮะ ส่วนไอเทมในขั้นตอนแรกก็เตรียมไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ได้ครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนั้นเราจะสร้างประตู Nether ก่อนนะฮะ โดยผมจะสร้างบนท้องฟ้านะครับ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไป ยี่สิบสอง บล็อกนะฮะ หรือว่าใครจะสร้างบนพื้นก็ได้นะ ซึ่งส่วนมากผมก็มักจะเห็นคนทั่วไปสร้างบนพื้นกัน แต่ว่าผมจะสร้างบนท้องฟ้านะครับ จริงๆถ้าพื้นมันเรียบก็สร้างบนพื้นก็ง่ายดีนะครับ แต่ว่าพื้นมันไม่ค่อยเรียบผมขี้เกียจมาปรับพื้นที่นะครับ ผมก็จะต่อขึ้นไปแทนละกัน มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ใช้น้ำแค่ไม่กี่ถังด้วยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะต่อมาด้านข้างอีก ประมาณแปดบล็อกนะฮะ เป็น เป็นจำนวนบล็อกที่น้ำมันไหลจนสุดทางของมันนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ แล้วก็บล็อกที่เก้านี้เราต่อเพื่อที่จะสร้างกำแพงเฉยๆนะครับ ต่อฝั่งนู้นเสร็จเรามาต่อฝั่งนี้อีกนะครับ ต่อมาเรื่อยๆนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาต่อซ้ายขวาแบบนี้ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันไหลลงไปด้านข้างนะ ผมก็จะใช้วิธีการต่อทีละสองบล็อกแบบนี้ไปเลย นะครับ ติดตรงนี้ก็อุด อุดไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาทุบทิ้งนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเป็นหนึ่งด้าน แล้วก็มาด้านนี้นะฮะ ปั๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางน้ำที่เราจะให้ซอมบี้พิกลินนั้นไหลลงมาตกตรงรูตรงกลางนะฮะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำไปวางดูเลยนะครับ ว่ามันพอดีไหมนะ มันก็พอดีอยู่แล้วนะ มันก็น้ำมันไปได้แค่แปดบล็อกนะฮะ ปุ๊บ นี่ครับ โอเค พอดีเป๊ะนะฮะ เราจะ mark จุดไว้ก็ได้ เผื่อแบบจะได้เห็นชัดๆนะฮะ นี่ไง โอเค นี่ครับ หลังจากนั้นเราจะมาที่ปลายของทางน้ำนะครับ แล้วเราก็ต่อมาแบบนี้นะ อีกแปดบล็อกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ตรงปลายเนี่ย ซ้ายขวาเราจะใช้ อ่า ข้างหนึ่งเป็น obsidian ข้างหนึ่งเป็นกระจกนะ เพื่อที่เราจะทำประตู Nether นะฮะ โอเคนะครับ เราจะนำ obsidian มาต่อแทนนะครับ แล้วก็เหลือช่องตรงปลายนี้ไว้ เราใส่กระจกแทน แล้วก็ค่อยต่อ obsidian ขึ้นไปแบบนี้นะ เพื่อเป็นการประหยัดบล็อกนะ แล้วก็มันก็จะนับได้เจ็ดบล็อกนะครับ ตรงกลางนะ ต่อขึ้นมาอีกแปดบล็อกนะ แล้วก็เอากระจกวางแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ จริงๆผมลืมเช็คนะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าซอมบี้พิกลินมันตกทางด้านไหนนะฮะ อะ <laughs> ไปตกฝั่งนู้นนะฮะ โอ้ย ผมต้องทุบทำใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอทุบทำใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำน้ำมาเทดูนะฮะ จริงๆมันแปดบล็อกมันก็พอดีแล้วแหละ นี่ไง โอเค เทไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต่อบล็อกให้เป็นสองชั้นแบบนี้นะฮะ เพื่อไม่ให้ซอมบี้พิกลินนั้นมันกระโดดออกได้นะ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ หลังจากต่อบล็อกเสร็จนะครับ เราก็จะมาทำฝั่งตรงข้ามของประตูเนเธอร์นะฮะ ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามสิ ฝั่งคู่ขนานของมันนะฮะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่อย่าลืมเด็ดขาดนะครับว่าซอมบี้พิกลินนั้นมันจะตกฝั่งเดียวกันตลอดนะครับ ดังนั้นให้เราหันหน้าประตูเนเธอร์ไปฝั่งเดียวกันแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ ได้ประตูเนเธอร์มาหนึ่งคู่นะครับ ผมก็จะทำอีกสี่อันนะครับ ก็คือตรงกลางสองอัน ตรงปลายฝั่งนู้นอีกสองอันนะฮะ แต่เดี๋ยวผมค่อยไปทำนะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการทำระบบของประตูเนเธอร์ก่อนนะครับ ขั้นแรกให้เอาบล็อกวางแบบนี้ แล้วก็เอา dispenser นะครับ วางแบบนี้นะครับ ตรงปลาย อ่า ที่ห่างจากทางน้ำตรงกลางนะครับ จากนั้นต่อบล็อกมาสี่บล็อกฮะ ให้เรานำ observer วางหันหน้าไปทางนี้นะฮะ ให้อ่าตรงแดงๆมันหันหน้าไปทางนู้นนะฮะ นู่นนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะวางสลับกันอีกสองอันแบบนี้ แล้วก็ล้อมรอบมันเลยฮะ ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำลาวามาเทตรงกลางนะครับ เพื่อไม่ให้มันไหลไปทางอื่นนะ ล้อมรอบบล็อกเสร็จนะฮะ ให้นำ trapdoor มาวางแล้วก็เปิดไว้สามอันเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกระจกมาวางแบบนี้นะ บล็อกอะไรก็ได้ไม่ต้องกระจกนะฮะ หลังจากนั้นก็เอาลาวาเทนะฮะ ปั๊บนี่ฮะ ประตูเนเธอร์ก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งของคู่ขนานนะครับ โดยที่ให้เราทำด้านปลายเสมอนะครับ ห้ามไปทำตรงใกล้กับทางน้ำตรงกลางนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยซอมบี้พิกลินมันจะโดดน้ำขึ้นมาได้นะครับ คือเราจะอ่าทำตรงนู้นนะฮะ ห้ามทำตรงนี้นะ ให้มาทำเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ที่ผมวางบล็อกไว้แบบนี้นะครับ โดยให้ทำเหมือนกับฝั่งนู้น แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการเหมือนกับกลับด้านนะฮะ หลักการเดียวกันครับ แต่ว่าเราแค่ใช้จินตนาการในการกลับด้านมันเฉยๆนะฮะ พอทำเสร็จก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำระบบแยกไอเทมนะครับ โดยเราจะขุดบล็อกลงไปแบบนี้ หลังจากนั้นนำกล่องมาวางไว้นะฮะแบบนี้ แล้วก็นำ hopper วางเข้ากับกล่องนะครับ ไม่ได้ก็ทุบทิ้งไปก่อนก็ได้ ป ปึ๊บ วาง hopper นะฮะ ให้นั่งแล้วก็วางนะ ให้มันชี้เข้ากล่องนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเปลืองพื้นที่ให้เราทุบ อ่า บล็อกรอบๆทิ้งก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนมากผมก็จะ ใช้ trapdoor นะครับ เป็นตัวกั้น อ่า ไอ้พวก monster ต่างๆ แบบนี้นะฮะ เวลาเราทำฟาร์มต่างๆเนี่ยผมจะใช้ trapdoor แบบนี้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้มันก็ไม่สามารถออกมาได้แล้วนะ แค่นี้นะฮะ นี่นะครับ เราสามารถ ฟันมันได้แบบ เต็มเหนียวเลยนะฮะ ต่อมานะครับ ให้เราขุดบล็อกลงไปนะครับ ลึกประมาณ ห้า บล็อกนะครับ ด้านล่างก็ให้กว้างประมาณ เจ็ดคูณเจ็ด ก็ได้นะครับ เผื่อไว้ ขุดลึกลงมาประมาณ ห้า บล็อก แล้วก็ให้ความกว้างคูณความกว้างเนี่ย เจ็ดคูณเจ็ด ก็ได้นะครับ เผื่อไว้นะฮะ ก็มันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นให้เรานำ hopper เนี่ยวางหันหลังให้กับ กล่อง chest นะฮะ โดยให้เราวางไปจนถึงข้างใต้ของกล่อง ที่เราวางไว้แบบนี้นะครับ โดยเราจะใช้ hopper ตรงกลางนะครับ ในการแยกไอเทมนะครับ ซึ่งผมจะแยก สาม ประเภทนะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยเราจะเอาไว้ทิ้งขยะนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะทำระบบทิ้งขยะเผื่อไว้ตรงนี้นะฮะ โดยที่เราจะนำลาวาเนี่ย เทไว้ตรงปลายนะฮะ หลังจากนั้นให้นำ dropper เนี่ยมาวางไว้แบบนี้นะครับ โดยให้หันหน้าไปทางลาวานะ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นให้ขุด ไปทางนู้นนะฮะ ให้ได้ขนาด สี่คูณสอง นะครับ แบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่ อ่า ห้องใต้ดินของเราก่อนนะครับ ห้องเก็บของของเรา อ่า ผมจะขุดลงไปนะฮะ เมื่อกี้ผมขุดไม่ถึงห้าบล็อกนะ เดี๋ยวก็จะขุดลงไปอีกนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำบล็อกมาวางไว้ข้างใต้แบบนี้นะฮะ โดยให้เว้นไว้หนึ่งบล็อกนะครับ ห่างจาก hopper ด้านบนนะ จริงๆผมวางเกินนะ เดี๋ยวผมวางช่องนี้ต่างหาก ปึ๊บปึ๊บนะฮะ ให้เราวางบล็อกให้ตรงกับช่อง hopper ที่เราจะให้ไอเทมตกลงไปนะฮะ ผมก็จะวาง redstone comparator นะครับ แบบนี้นะฮะ สามอัน หลังจากนั้นนะครับ ให้นำ hopper นะฮะ มาวาง ให้ชี้ไปทาง redstone comparator แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็ทุบบล็อกข้างล่างนี้ทิ้งไปเลย โอเคนะครับ ให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะนำกล่องมาวางนะครับ แต่ผมจะอ่าให้ดูก่อนนะครับ นี่นะ ให้เราเว้น เว้นช่องไว้นะครับ แบบนี้ วางบล็อกเว้นไว้แบบนี้ก็ได้นะฮะ หลังจากนั้นนำกล่องมาวางนะครับ โดยที่เราจะเว้นช่องหนึ่งบล็อกนะฮะ เพื่อที่เราจะนำ hopper มาวางนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ หลังจากนั้นนำกล่องมาวางทับ hopper ไว้แบบนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บให้มันเยื้องเยื้องกันหน่อยนึง แบบนี้นะครับ แล้วให้นำ hopper ไปวางด้านในอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ มันก็จะซ้อนกันขึ้นไปพอดี ต่อมาให้มาที่ด้านหลังนะครับ เราจะนำบล็อกมาต่อไว้นะครับ โดยที่ให้เราเว้นช่อง แล้วนำ Redstone Torch วางไว้ข้างใต้ Redstone Comparator นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วนำบล็อกมาต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นรูปตัว T แบบนี้นะฮะ แล้วก็นำ Redstone Repeater วางไว้ข้างใต้ตัว T เนี่ยฮะ สามอันแล้วหันหน้าชี้เข้าไปนะ แล้วก็นำบล็อกมาอุดไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นนำ Redstone นะฮะ วางให้ทั่วเลยนะครับ จนถึงด้านล่างแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ เราก็จะได้รูปแบบประมาณนี้ แล้วก็ทำการอุดได้เลยนะฮะ หรือว่าจะปักท็อตไว้ก็ได้นะครับ ต่อมานะฮะ ให้เรานำ Anvil นะครับ แล้วก็มาตั้งชื่อบล็อกอะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะนำเอาไปใส่ไว้ใน hopper ชั้นที่สองนะฮะ นี่นะครับ ชั้นที่เราจะนำมาแยกไอเทมเนี่ย นี่นะฮะ ให้นำ hop ให้นำบล็อกที่เราตั้งชื่อเนี่ย อย่างละหนึ่งอันนะฮะ ให้วางสี่ช่องด้านหลังแบบนี้นะครับ ทุกอันนะครับ โดยผมจะแยกสามประเภทของไอเทมก็คือทอง อ่า แล้วก็ทองเม็ด แล้วก็เนื้อเน่านะ นี่ หลังจากนั้นให้นำไอเทมที่เราจะแยกประเภทเนี่ยใส่เข้าไปอย่างละหนึ่งชุดนะฮะ เอาไว้เป็นไอเทมนำร่องนะ เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราใส่ไอเทมเสร็จนะครับ มันก็จะไหลลงไปที่กล่องด้านล่างนะ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ชิ้นนะฮะ นี่นะครับ ทุกกล่องก็จะเหลือ สี่สิบเอ็ด ชิ้นนะฮะ แล้วมาดูที่กล่องด้านล่างสุด นี่นะครับ มันก็จะมี ยี่สิบสอง ชิ้นแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราจะนำ item frame มาใส่ไว้แบบนี้ก็ได้เพื่อที่อ่าเรียบร้อยนะครับ ผมทำ item frame เพื่อเป็นสัญลักษณ์เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำบันไดลงนะครับ หรือว่าจะทำแบบใช้นั่งร้านแบบผมก็ได้นะง่ายดีนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นผมจะมาทำระบบทิ้งไอเทมนะครับ โดยให้นำ Redstone Comparator นะครับ วางชี้ไปแบบนี้นะ และนำ Redstone Torch วางแบบนี้แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วนำ Redstone วางแบบนี้เลยนะครับ มันจะกระพริบแป๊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 บแบบนี้นะจากนั้นก็ต่อขึ้นไปด้านบน dispenser เอ้ยไม่ใช่ dropper นะฮะ แล้วก็ให้วางอีกอันหนึ่งแบบนี้นะ มันถึงจะมีเสียงดังแป๊ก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 นะฮะ นี่นะครับ ถ้าได้ยินเสียงแป๊กแป๊กแป๊กแบบนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นก็อุดได้เลยนะฮะ ต่อมาให้เราขึ้นมาเปิดระบบของประตู Nether นะฮะ ให้นำ redstone มาต่อเข้ากับ dispenser นะฮะ แบบนี้นะครับปุ๊บ หลังจากนั้นให้นำน้ำใส่เข้าไปใน dispenser นะฮะ มันก็จะดังเป้งๆ ให้ทำแบบนี้กับประตู Nether ทุกอันนะฮะ มันก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดปิดประตูมิตินะฮะ นี่นะครับ ซอมบี้ piglin ก็จะหลงมิติเข้ามานะครับ แล้วก็ตกลงมาในน้ำแล้วก็ไหลลงไปตรงจุดศูนย์กลางนะครับ แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นผมก็จะเพิ่มเติมนะครับ ผมจะทำสวิตช์ปิดเปิดประตูมิตินะฮะ เพื่ออาวันไหนผมไม่ต้องการให้มันตกลงมาเยอะนะ มันจะ lag นะครับ ก็ต่อบล็อกขึ้นไปแบบนี้นะ พอดีเกมนี้มันไม่มีสายไฟนะฮะ <laughs> ผมก็จะใช้วิธีง่ายๆนะครับ ต่อนะฮะ แล้วก็เปิด เดี๋ยวเปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ ให้เราต่อ redstone ขึ้นไปนะครับ แล้วก็นำ redstone repeater วางไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าไฟมันเริ่มจางๆ เราก็นำ redstone repeater วางไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการต่อกระแสไฟฟ้าไปอีกนะฮะ โดยที่ให้ต่อเป็นแนวตรงแบบนี้นะ ห้ามให้ redstone วนเข้าหา redstone repeater อีกอันหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไฟค้างนะฮะ คือให้เป็นกระแสเดียวนะครับ แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ ห้ามให้วนนะ หลังจากนั้นเราจะต่อบล็อกมาจนถึงอ่าระบบทุกอันนะฮะ ให้เรานำ redstone ต่อไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นำ redstone repeater ต่อไว้นะฮะ คือผมจะต่อย้อนกลับมานะฮะ นี่นะครับ ให้เราต่อให้มันให้มันเชื่อมกันอะมานะครับ ใกล้แล้ว พอมันเชื่อมกันเนี่ย มันก็จะดับทันทีนะฮะ ปุ๊บ นี่นะครับ ดับเลยนะฮะ โอ้ มีอีกอันนึงยัง อีกสองอันไม่ดับนะฮะ ไม่รู้ผมไปพลาดตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ไฟขาดตรงไหน อ่ะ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 ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอเค เชื่อมปุ๊บนะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะหยุดทันทีนะฮะ ทีนี้ซอมบี้ piglin ก็จะไม่เกิดนะฮะ แต่อาจจะมีบางตัวหลงมิติมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับ สองสามตัวอย่างเงี้ยฮะ โอเค มาลองสวิตช์หน่อย นี่ มันก็จะเปิดปิดเปิดปิดแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราเปิดสวิตช์นะ เดี๋ยวเราลองปิดดู นี่มันก็จะหยุดนะฮะ โอเค มาลองโหมด Survivor นะฮะ ลองมาเชือดหมูดู ดูซิว่าจะได้สักกี่เวลกันเชียวนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้นานแล้วมันก็เลยเยอะนะ อาจจะได้เวลเร็วหน่อยนะฮะ ปึ๊บ โอเค ทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ได้สิบห้าเวลนะ สิบห้า มาดูระบบทิ้งขยะของเรากันครับ นี่นะครับ ไอเทมที่ผมไม่ต้องการก็จะโผล่ไปตกลาวานะครับ ก็คือดาบทองนั่นเองนะฮะไม่มีประโยชน์อะไรกับผมเลย ผมโดน Enderman เล่นงานสองรอบแล้ว เดี๋ยวเราลงมาดูไอเทมของเรานะ นี่ทองแท่งก็จะได้น้อยหน่อย ingot ก็เยอะนิดนึง เยอะสุดก็จะเป็นเนื้อเน่านะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ